สบายดีทุกคนเนาะอ่ะมือก็จะเป็นอีกมือหนึ่งเนาะทีว่าน้ำจะมาเทยดเก็บเนาะพอร์ตพันเหรียญเนาะ EP ที่14เนาะเสริมว่าผ่านไป12มือที่นำบริเก็บเนาะปกติแม่น้ำสิเก็บ10%เนาะแล้วที่ผ่านมาเนาะน้ำกะจะได้เก็บอยู่ในส่วนของ3%เนาะมื้อนี้น้ำจะเก็บเพียงแต่2%เนาะเพราะว่าลายมือแห้งเนาะจำจำนวนที่เก็บมันค่อนข้างม่าสูงเนาะ อ่ะเขามาเบิ่งกันเนาะว่าพอตนี่อ่าเป็นทไร่พอตเท่ากห้าหมื่นสองพันสามร้อยเนาะอ่ะเนาะอาเมื่อนี้เป็นเมื่อวันที่อาเมื่อวันที่ที่สาแปดเนะานะสาแปดเดือนหกนะทุกคนเนาะสาวแปดเดือนหกเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันว่าจะเป็นจังไดนะทุกคนเนาะจะมีกาําไรบ่หรือสิขาดทุนนะทุกคนเนาะกราฟที่นำไซเทตในเมื่อนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ่าเดี๋ยวอ่าในส่วนของอีทิเรียมนะทุกคนเนาะอ่แต่ว่าได้เบิรงบิตคอยกันบิตคอยบวกค่อยงามเนาะน้ำจะเทรกับอีทิเรียมเลยนะทุกคนเนาะอ่กับจี่ใส่จะจะไปใส่เป็นของกับอีทิเรียมนะทุกคนเนาะอ่เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันเนาะอ่าสิบสองมื้อเนาะน้นำจะได้เก็บมืออ่ารวมเป็นเสร็จอยู่หมื่นสองหมื่นสองกับห้าร้อยนะทุกคนเนาะอ่ะเนาะหมื่นสองห้าร้อยเนาะน้ำจะเดิน อ่าห้าพันเนาะหมื่นหนึ่งแล้วก็หมื่นห้าเลยเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะอ่าห้าพันเนาะอ่าเดี๋ยวเามาเบิงกันเนาะทุกคนเนาะน้ำสีเดินห้าพันเนาะแล้วก็หมื่นหมื่นหมื่น้าเนาะทุกคนเนาะห้าพันหมือ่าห้าพันหมืเนาะเดินห้าิแล้วก็สาเลยเนาะน้ำจะตัวนี้เนาะ พอนำกลับไปหยกอยู่ตลาดดนเนาะโอ้แหงแหงเนาะเคยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเทามาเบิ่งกันเด้อเดี๋ยวเทามาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะจังหวะตลาดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเทามาเบิ่งกันเนาะซเดี๋ยวใส่ไอซ์ใส่ไปน้ำเนาะ,ะเพื่อจะเห็นแนวโน้มของตลาดได้ดีเนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราจะเบิร์นกันเนาะ,ะปัจจุบันนี้กะถือว่าตลาดนี้ โอเคเนาะทุกคนเนาะอ่ะใบใบหนึ่งเราเดินเนาะใบหนึ่งหอบเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเบิร์นกันเนาะว่าออเดอร์นี้เขาจะสำเร็จบอลเนาะทุกคนเนาะเขาจะสำเร็จบอลเนาะสิเป็นงไดงเนาะอู้กลับขึ้นมาเนาะเพราะว่าไซส์ในส่วนของ RSI นี่จะประมวลผลตลาดได้ดีกว่าเนาะแล้วก็ได้ไวกว่าเนาะทุกคนเนาะเอาเดอร์นี้ไปแมนห้าพันเนาะจะไปทุกคนเนาะ ามาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะน้ำจะเก็บเพียงแต่2%เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเด้อเนาะอ่าวินเนาะแซงว่าห้าหมื่นอ่าเมื่อกี้ห้าหมื่นสองต้องเป็นหกหมื่นสะี่เนาะอ่ะไปอีกลดปรับเงินอีกห้าพันเนาะทุกคนเนาะห้าพันเจ็ดร้อยเลยเดี๋ยวเราเอาเบิ่งออนนี้กันออเดอร์นี้กันเนาะทุกคนเนาะปัจจุบันนี้ในโซนของ rsi มีการซื้อลงเนาะทุกคนเนาะ ซีลงโอเคเนาะเซลขายเลยเนาะทุกคนเนาะขายเลยเนาะทุกคนเนาะขายเลยมาเบิ่งกันว่าตลาดในตอนนี้น่าจะเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะสีได้หรือสีเสียเนาะอ่ะมาเบิ่งกันเนาะมาในี้ไปอยู่ห้าพันเจ็ดร้อยเนาะเพราะตลาดบีทีซีมันบ่ค่อยงามเนาะทุกคนเนาะนี่เห็นบ่กแต่บีทีซีตอนนี้งามแล้วเนาะเมื่อกี้ตอนเขาบ่งามเดี๋ยวสิมาเทียตลาดบีทีซีต่อเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ เพื่อจะพักดันไปได้บ่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันเนาะซิวินหรือซิลอสเนาะทุกคนเนาะโอเคสวยวินไปเนาะทุกคนเนาะหกหมื่นสองยังอีกสองพันเนาะทุกคนเนาะอ่ะนำไปอีกห้าห้าพันเลยเนาะอ่ะออเดอร์นี้เขาจะไปเทรดตลาดบีทีซีกันเนาะทุกคนเนาะเขาจะไปเทรดตลาดอ่าบิตคอยกันลองซิมซิมเนาะอ่ะโอเคเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้กัตามขายเลย ในตลาดของบนะิตคอยเนาะอ่ะหอมนี่เทรดบิตคอยเดนะ้อตามขายเลยมาเบิ่งกันเนาะว่าซีวินหรือว่าซีลอสเนาะทุกคนเนาะเอามาเบิ่งมาลุ้นกันเนดะ้อเนาะมอบแมมปอบแมปมอบแมปอยู่เนาะเอามาเบิบ่งกันเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้กาสังเกตจากในโซนของ RSI เรียบๆเนาะแห่งซื้อแห่งขายบ่แหงเนาะแต่ว่าสังเกตจากในโซนของเอิ้นว่า MACD เนาะมีการไหลโตอย่างหุ้นแหงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนดะ้อ มาลุ้นกันเนาะทุกคนเนาะโอเคนะทุกคนเนาะ, okay, นะนนะสวยนะทุกคนเนาะอ่ะก็ถือว่าเนาะเทรดอ U สามออเดอร์เนาะทุกคนเนาะสามารถอ่ะเก็บพอร์ตไปได้เนาะทุกคนเนาะในส่วนของตามเป้าเนาะเก็บสองเปอร์เซ็นต์เนาะทุกคนเนาะอ่ะผู้ใดที่กําลังจะเก็บเนาะก็เริ่มเก็บเนาะถ้า,ากิว่าเฮากําไรหลายนะเนาะแน่นอนเนาะต้นทุนเฮาอ่าน้อย ความเสี่ยงเขาจะสูงเนาะทุกคนเนาะผู้ใดที่กําลังจะเทรดเก็บแบบนี้อยู่เนาะก็สามารถอ่าเก็บได้เนาะทุกคนเราเก็บสิเก็บห้าเปอร์เซ็นต์เก็บสามเก็บเก็บสองเปอร์เซ็นต์เลยเลยเนาะทุกคนเนาะถึงว่าตลาดอีตาเรียมนีค่อนข้างว่างามเนาะเป็นเทรนดีเนาะรู้สึกว่าเทรดง่ายกว่าเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะ EP นี้ก็เป็น EP ที่สิบสี่เนาะในการเก็บพอร์ตปันพอร์ตระยะยาวของน้ำเด้อเนาะทุกคนเนาะอาจจะไม่มีเวลามาลงคลิปไม่บิ่งทุกวันเนาะแต่ว่า จะลงคลิปอยู่ตลอดเนะทุกคนเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากเรียนหูอยากศึกษาเรื่องคริปโตการเชรดการลงทุนติดตามสับสกายส่องของนำไปเลยเนาะดีคีนำหนึ่งเนาะบัวจะเป็นยูทูบและก็ติ๊กต็อกเนาะคนสลายก็เข้ามาเบิรงและก็บริกภติดตามเนาะก็ขอเชิญชวนให้กดติดตามแลวก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นำกันเนาะอยากให้เหตุคลิปเนื้อหาสาระแบบใดเนาะทุกคนเนาะก็สามารถคอมเมนต์กองคลิปนี้เลยนะทุกคนเนาะสำหรับอีพีนี้ เผากันนะซอมนี่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้แม่นนำเจะลงคลิปมื้อวันที่สิบแปดเดือนหกเนาะทุกคนเนาะแล้วพบกัน ep t สิบห้าเนาะทุกคนเนาะอ่ะ ep t สนะิบสี่สิบห้าเนาะพอ ep นี้ก็จะเป็น ep t สนะิบสี่เนาะอ่ะบากันในช่านี้เนาะทุกคนเนาะ